หลังจากที่ใช้ Galaxy Tab S9 Ultra มา 1 สัปดาห์นะคะ สิ่งที่พบก็คือ ระบบการตอบสนองนางช้ามากนะคะ ดู ฉันต้องสะกิดสองสามรอบไม่ตื่น สามรอบไม่ตื่น แต่ Apple นี่สะกิดนิดเดียวคือตื่นเลย รู้เรื่อง และฉันมีปัญหากับการเปิดหน้าจอมาก Apple นี่สะกิดนิดนึง ไถนิดนึงคือไปได้เลย เปิดได้เลย แต่คือเธอดู Samsung สิ ฉันสะกิดสามสี่รอบ นางตื่น พอนางตื่นไถก็ไม่ไป ไม่เปิดให้ ไม่จำหน้าอีก ต้องมาสแกนนิ้วมือ แล้วเดี๋ยวดูสแกนนิ้วมือ ก็ไม่เข้า ก็ไม่เข้า คืออะไร จำนิ้วมือไม่ได้ โอ้ กว่าจะเปิดได้คือเหนื่อย อ่ะ ไหนลองอีกทีสิ สะกิดสองรอบ ไถขึ้น ไม่ไป ไม่ไป ต้องไถยาวนะคะ ถึงจะเปิดได้ หลังจากที่ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่กับ first impression ทีนี้มาขออวยยศให้นางนิดนึงละกัน คือเราซื้อมาเนี่ย เพื่อที่จะมาดูซีรีส์อย่างเดียว ก็คือสมปรารถนามาก คือหน้าจอคือใหญ่เป้งๆ บอกเลย นี่เปรียบเทียบกันให้ดูกับ iPad Pro เลยนะคะว่าหน้าจอคือใหญ่อลังมาก เวอร์วังมาก แล้วนางก็คือแถมปากกามาให้ด้วยไง ซึ่งเราสามารถ multitask ได้ ก็คือเวลาที่เราดูซีรีส์จีนเนี่ย แล้วเราอยากจะฝึกภาษาจีนใช่ไหมคะ อยากจะฝึกเขียน เราก็เปิด iTranslate โอ้ย ไม่ใช่ iTranslate ขอโทษ Google Translate <laughs> เพื่อที่จะมาฝึกเขียนฝึกอ่านอะไรอย่างนี้ได้เลย อันนี้คือดีนะคะ ดีมาก นอกจากนั้นยังสามารถเปิดหน้าต่างที่ 3 ขึ้นมาได้อีกนะคะ ซึ่งตรงเนี้ย Apple ทำไม่ได้ Apple เปิดได้แค่สองหน้าต่าง แต่ในเรื่องของเสียง Apple ชนะนะ คือเสียงคือดีกว่า Samsung มาก โดยรวมถือว่าโอเคนะคะ แต่ว่าวัสดุอุปกรณ์นี่ Samsung ยังมีความกิ๊กก๊อกอยู่ คร่าวๆก็มีเท่านี้แหละนะคะ สำหรับสาวก Apple เต็มร้อย ซึ่งเปิดใจให้ Samsung เป็นครั้งแรก